ายคลิปกับถ่ายอยู่เบิดมือแล้วบ่นี่
<laughs> มามามาเจอแล้วครับ ร้านทุเรียนเจ้าดังในระยองครับผม ร้านใครครับเนี่ย ร้านเจ๊แต๊กทุเรียนระยองหนองบอนซอยห้านะครับ เจ้าดังที่โด่งดังในโซเชียลในขณะนี้
โอ้ยเว้าเวอร์แฮงบ่าวนิพนธ์
อีหลี
เว้าเวอร์แฮง
ยอดวิวนี่ ลงแต่ละคลิป
เอ้าอีหอมกูบอกมึงแล้วหาซอยอยู่เบิดมือแล้ว
มีแต่เป็นล้านวิว คนขยัน เพื่อนเอาหยังมาลงนะครับเนี่ย นี่นี่นี่คนนี้
อู้หมดหลายแห้งแต่เนื้อดีแห้ง
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ อ้วนสามลูกนั้นเขาซื้อแล้วนะ
ยานะ
เดี๋ยวให้ลูกพี่หาให้
ค่ะแล้วอูยังมีสุกไหม
มีค่ะรอก่อนนะคะ เห็นไหม สี่หน่วยนั่นแกะเบิดเลยหน่วยละกล่อง สามหน่วยนั่นไหม เอามาแบ่งให้ข่อยหน่วยหนึง
นี่ครับหนึ่งสองสามครับ
มา แล้วก็หาอีอ้วนก็ได้ท่านเอามาข่อยแกะจะหาไหมมันหาได้หรอบ่
แมนให้
ได้แล้วได้แล้ว ได้ว่าเราไปแจกเพื่อเจ๊
อยากได้
เดี๋ยวลูกพี่หาเอง
เอามาแกะนั่นนะแกะ
แกเก่งลูกน้องอ่ะ
โอ้ตัวนี้เนื้อสีทอง
คนละมุมเลย หาปูแล้วแต่ละลูก
ไปแกะ เออแกะ เองเอาไปสองลูกเอาไว้ให้เจ๊ลูกหนึ่งแกะทั้งหมดสามลูก
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ครับ
กล่องละลูกนะ เอออย่ารวมกัน เอาเลย
เอา อ๋อเอาลูกละกล่องลูกละกล่องอยู่แล้วครับ
ใส่ลูกละกล่องเหรอ
ครับลูกค้าที่เอาไปแจกเพื่อน ย่านย่าน
อันนี้กรอบนอกนุ่มในเนี่ยนี่สวยมากเลย
ย่านคนเอาไปให้ แย่งกัน ครับ
เนี่ยอย่าง
ใช่ เต็ม
พี่อร่อยมากเลยนะหนูจะบอก เอาอีหลี
นี่เลย
เจ๊อ่ะลองชิมนิดนึงเนี่ย
สี่โลสาม
ถ้าพี่ผิดหวังจากที่ไหนมาซื้อตรงนี้ มาซื้อป่าละอูนี่
ใช่
หวานมากเลยนะ
ป่าละป่าละอูมีครับ
สองสามสี่กล่อง
ครับ
โดนฝน
นี่ การันตีจากลูก่ค้านะ
ใช ขนาดว่าไปเจอของถูกในแมคโครมายัง
ต้องมาที่นี่นะ หนองบอนซอยห้า
เนี่ย
ขมเลยอ่ะ
เจ๊วางไว้ก่อนหนูเขียนกอไก่ไว้ให้ นอกนั้นคือกำลังกินหมดเลย
แต่เนื้อข้างในมันจะยืด
ใส่ตามเลย
ตรงที่เปลือก
อันนี้กำลังกิน
คือเนื้อกำลังกินเลย
ลูกใหญ่พันธุ์อะไรเจ๊
ปลาละอูคือกันหนู น้องน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ให้ เดี๋ยวดูก่อน
เป็นรสสาม
อืม ตัวนี้ง่าย
สุก เพิ่นต้องว่าบ่สุก มันสุกแล้ว ใช่ครับมันสุก พร้อมทาน
อืมเอาเศษมาลองกินหน่อย อ่าสุกพอดี
หวานมาก
อืม ลืมความขมเลย
เจ๊เคยซื้อมาแล้วมันขมเหรอ
ไม่เคยก็บอกว่าหลังจากกินที่นี่ไปแล้วไปซื้อที่อื่นมานี่ไม่กินไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ต้องมาที่นี่
ก็เลยต้องกลับมาที่เดิม
ใช่แล้ว
พี่อยู่ไหนนะ
อยู่กรุงเทพเลยจ้า
อยู่กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพอีกแล้ว เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับเจ๊แต๊ก
อืม
ซีเยอะมากเลย
ใช่ ไม่ยาก
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่า หมดชุดนี้ที่กองอยู่ตรงเนี้ยจะหยุดสองสามวันนะ
ไปทำธุระซะก่อน
พักผ่อน บ่เดี๋ยวเมื่อยแห้งเลย ไม่ไหวแล้วคุณน่ะ บ่พักเลยกับบ่ได้มันเมื่อย นี่ สวยมากเลย
สวย
เริ่มแล้วค่ะมันไม่สวยเลยไม่ดีป่ะเดี๋ยวเราเป็น
กี่วัน
มันไม่สวยแล้วมันเหมือนจะออก ขามันเขียวแม่ เยอะเลย
เอากรอบนอกลูก
พอแบบนี้ นะ สุกพอดีลูกนึงเนาะ
ข้างหน้านี้ได้ไหมตรงงาด
บอก ดีอ่ะ
กำลังดีผมว่า
ทำไมมีทีวียูทูบบอกว่างาดำแล้วเป็นท็อปกินไม่ได้
มันหวาน
แต่จริงๆแล้วงาดำ
หวานถูกคนบ้านกันเลย
มันไม่ได้ถึงข้างในก็คือกินได้
อืมพอดี
ใช่ครับ มันไม่ถึงข้างในครับ
อะไรวะ
ตอนแรกเขาร้อนเราอยู่ที่ยังไม่ของ
อ๋อไอ้ มันที่ที่เป็นป๊อปหรือเปล่าครับ ที่มันร่วงลงพื้นแล้ว
อันนี้พอดีเดี๋ยวจะขอบจะรวยนี่ก็ได้บ้าสีทอง
มันหล่น
เนี่ยแกไปเลิกอะไรหน่อยสีทองหวานนี่ กรอบหวานนี่
อืม
เอาอันนี้
เออ
มันมันกรอบ
หวานให้เลย
ขนาดไม่ทานไม่ทานเลยหนูยังมาซื้อเองเลย
เอาทำนี้
หนูยังมาซื้อเขากินเลย
จำจำลูก
ได้
แกทุเรียนเหมือนกันเลยนี่
แต่หนูขายของชุมพร
โลหกโอ้เจ้ากระไดเนาะเมขาทุเรียนมาสื่อเมขาทุเรียนนะ
ฮะ
เงี้ยๆเรื่อยๆ
เออแห้งๆรวยๆน้ำกัน
สี่โลหก สี่โล
แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ป่ะครับ
เครื่องคิดเลข
ภาคใต้
โล
ประจวบป่ะ
เท่าไหร่
จวบ
เลย
กึ่งกลาง
ปีปีหนึ่งว่า
ฮะ
ถึงตรงหน้าเซเว่นอะตลาดบางเยีย
อ๋อ เงี้ยๆเรื่อยๆนะ แต่ไม่ขาดตลาดแต่ไม่ขาดทุเรียนก็ยังไม่กินบักทุเรียนเจียแตกอยู่เนาะ
ค่ะ
สิเสียบบ่ว่ากันสิว่าดิเนาะ
เนาะครับมาคอย ไปแห้งๆปังๆคือกันนะครับเนี่ย
เอาไปกินเบิ่งนะ แต่มันหวานอร่อยจริงๆนะ
เพราะว่าที่ร้านของมันหมด
เจนู แต่ว่าถ้าของเนี่ยแหละของ ป่าละอูมันแพงอยู่แล้ว แต่เนื้อมันดี
ซื้อจากที่ร้อยยี่
เออ
แล้วมึงไม่ต้องไปแล้ว
ซื้อที่เจ๊แจ๊กนี่แหละ
<laughs> อ๋อไปซื้อที่นู่นร้อยยี่ใช่ไหมครับ
ซื้อเจ๊แจ๊กนี่แหละ ขอบคุณค่ะ มาคิวไหนครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องหนูแก่อยู่เลยอีกลูกหนึ่ง
ไอเอาอันไหนครับเอาเนื้อแบบไหนได้ลูกเนื้อไป
พอดีกินแล้วพ่อ
แบบไหนล่ะป๊า แบบไหนล่ะ
อ่ากำลังกินกำลังกิน
เนื้อความต้องกิน
มาหนูมาดูเนื้อ ได้ปะ
โอ
เดี๋ยวเจ๊แกะให้หนูเอาแต่เนื้อใช่ไหมมาแต่เนื้อ
้ เอาแต่เปลือกเนื้อไม่เอา
สี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> หยอกหยอก หยอกหยอกหยอก
โอเค
เดี๋ยวจะกินให้เองหรอกกัน
ลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง
<laughs> เรียบร้อย หยอกลูกค้านะครับผม ขออภัยด้วย <laughs>
ครับลูก
ครับ สองลูกฝั่งนู้นครับ
อ๋อเขาแจกอยู่ใช่ไหม
ครับแกอยู่กำลังแกอยู่
เอาเล็กไปแล้ว
เล็กไป <laughs> ลูกค้า
เป็นย่อมย่อม
นู เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน
มันยังกรอบอยู่เดี๋ยวพอถูกใจลูกค้า แม่นบ่ครับเจ๊
แกโอ้ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่
เออสวยงาม
ไม่ดอกเดี๋ยวก่อน
ครับ กินบาง
มันน่าจะแข็งพูนี้
เนื้อเหลืองนะ เนื้อเหลืองดูนะ
ไม่เป็นไรอย่าเปลี่ยนให้เขา
ดูใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวเราแพ็คขาย เอาสุกอันนี้ก่อน
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้มันแข็งเกินมันยังเป็นกรอบอยู่พอดีลูกค้ากินแบบ
อืม จิ้ม
สุกพร้อมทานเดี๋ยวเจ๊ก็จะ
เอาแค่กำลังแบบ
จัดลงแพ็คขาย เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้า
ผมลากยาวตั้งแต่มีนา มีนาเมษาพฤษภา
อีหยังวะ
เสียงอะไรสิวโนเสียงอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ก็ห้าภูนะแต่สำหรับใครกินกรอบนอกนุ่มในก็ได้เลยนะ
เออ
เนื้อเนี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เขาเขาจะเอาสุก
เนื้อนี้ใช่ อันนี้ลูกค้ากินสุกเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนให้ ดูฝั่งนี้บ้าง ฝาวีก็ปอกเหมือนกัน
ฮะ เปลือกกระดาษให้เลย อ่ะมานี่พุ่น
มามาเบิ่งไหม
หมดต้องเบิ้งหมดต้องเบิ้ง
โอ้งามครับ
แสดงว่ากินสุกละ
อืม
ถ้าเบ้ากรอบหนึ่ง สุกแต่ไม่เละนะคะนี้มันเป็นทุเรียนเปลือกกระดาษนะ
ผมแก้ไหมผมยังไม่เคยไปป่าละอูเลย
เอาคลิปนี้ไปล้านวิวเลยเด้อ
มีแต่พวกหลานไป
ใช่ เอา ไม
พวกทีมตัดเขาไปเขาก็ถ่ายแต่วิวมาให้ดูมันก็เป็นภูเขาเหมือนทางจันทร์นี่แหละ
่
สวยว่ะ
ครับ
สวยบ่บอลคุณ
แต่ทุเรียนก็ต้นสวยมาก
สวยครับ ใช่
ต้นห่างกันไม่ปลูกทีเหมือนเหมือน
แถมไม่ต้องคืนตังค์ <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs>
หยอก
ต้นหนึ่งอ่ะ
ขึ้นไปนั่นละ
เปลือกมันบาง
อืม
ว่า
นี่
ทุเรียนอ่าป่า
สวย แล้วหวาน
สวยงาม ฉีกออกแบบนี้ได้เลยดูเลย
เอา
ชิมมันก่อนครับ
ชิมเบิ้งบัดนี้ หวานไร้น้ำตาลขึ้นเด้สิยาก
แล้วจันทร์แล้วจันทร์ถูกไหม
หวานที่ไหนหนู
ยังยัง
เนี่ยคือป่าละอูที่มันแพงน่ะลองกินดู มันเพิ่มน้ำตาลมาเนี่ยหั่นกิโลนึง
<laughs>
เนี่ยกินน้ำนี้เลย
ฮะ
อ๋อเนี่ยลูกค้ากินเนื้อนี้
โล สองโลแปด
ข้างในแบบ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสุกพร้อมทานครับ
เองไปหากินไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะผมมาหาเจ๊แตกแบบนี้
ได้ สี่ภู
อันนี้พวกน้าตัวเนี้ย
อื
อื
ม
ม เป็นคลิปเลี้ยวเด้อ งามแฮง อืม
มีทุกภู
ตื่นมากินทุเรียนเลยข้ามไม่กินเลย
โอ้เมียมึงเอ้ยกู อืม สวยแฮง หวานแห้งบ่
กรีดมีดลงไม่ได้เลยนะมันมันโดนเนื้อตลอด
หวานบ่ เออ
<laughs> มันบาง
เนื้อมันไม่ได้เละนะเนื้อมันแน่น
มันก็แพงเนาะมันบ่แม่นโลละเก้ามันบ่แม่นโลละ หกสิบเก้าแปดสิบเก้าเนาะ
สวยกว่าทุกลูกเลย
มันก็ร้อยห้าสิบพู้นเว้ย
อืม
ก็สิแซ่บเนาะ
ตามราคาพร้อมเจ๊บอก เรียบร้อยครับผม
งั้นคืนตังค์ให้สามสิบบาท
สวยงามเต็มกล่อง โอ้
อร่อยไหมเจ๊
มีเฉพาะวันนี้เหรอคะ
<laughs>
เจ๊มีต่อเนื่องไหม
พรุ่งนี้มีไหม
มีครับมี
ไม่มีไอถ้าเป็นป่าละอูหมดแค่ชุดนี้
ถ้าถ้าไม่หมด
ประมาณนี้แหละ
แต่วันนี้พรุ่งนี้น่าจะได้แกะเพราะว่ามันดิบอยู่ตรง
ประมาณอาทิตย์จันทร์ก็หมด แต่ถ้าเป็น
มาถ่ายตรงนู้น
จันทบุรีเหลือชุดนี้
ตัวจริงเสียงจริงเสียงดัง
นี่ตัวจริงเสียงจริงครับ
คนนี้ดังแล้วไง
ดังแล้วใช่ไหม
อ่าใต้ตอนบน
คนไหนเจ๊นี่บอก
เจ๊ดังแล้วไง